ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ5ราศีนี้รวยเน้น นอนบนกองเงินกองทอง ดวงเฮง เงินเข้า24 ชั่วโมง อันดับ1ชาวราศีมังกร ดวงการเงินเดือนนี้ยังดีอยู่ จะได้รับการดูแลและการสนับสนุน มีการประสานงานในเรื่องของการเงินกับหลายๆฝ่าย ซึ่งเงินจะมีเข้ามาหลากหลายช่องทาง และมีโอกาสได้ผลกำไรจากการทำมาค้าขายครั้งนี้อีกด้วย หรือใครที่ทำงานประจำมีสิทธิ์ได้เพิ่มเงินเดือน หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่ดีขึ้น ช่วงนี้จะมีแต่ข่าวดีทางเรื่องของการเงินเข้ามา อันดับ2ชาวราศีเมถุน ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนอยู่ในระดับที่ดีมากขึ้น จะเกิดความมั่นคงแข็งแรงระดับหนึ่ง พร้อมจะต่อยอดในการทำธุรกิจต่างๆ กระแสเงินเข้าคล่องตัว มีให้จับจ่ายใช้สอยอย่างไม่สะดุด แม้กระทั่งยังควรวางแผนในการใช้จ่ายเงินให้รอบคอบ คิดก่อนจ่าย เพราะในอนาคตมีแนวโน้มจะจ่ายเร็ว ทำให้เงินคงคลัง เสียสมดุล หรือมีโอกาสที่เงินเก็บจะหมดได้ อันดับ3ชาวราศีตุล เดือนนี้สดใสทางด้านการเงิน ดวงปังสุดๆ มีเงินคล่องตัว มีผลกำไร ยิ่งขยันยิ่งได้ และยิ่งเก็บก็ยิ่งรวย มีเงินให้ใช้จ่ายตลอด และช่วงนี้จะมีเงินเข้ามามากจากหลากหลายช่องทาง หากคุณใช้เงินเก่งและฟุ่มเฟือย จะต้องวางแผนทางการเงินให้ดี ไม่งั้นมีมากก็จะใช้มาก เน้นเก็บออมเข้าไว้ ในอนาคตอันใกล้อาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน นอกเหนือจากนี้จะมีโชคดี ซึ่งมาจากเด็ก และคนอายุน้อยในบ้าน อาจมีสิทธิ์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วได้รางวัลใหญ่ 4. ราศีกุม ชาวราศีกุม ทิศทางทางการเงินกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีกำไร เงินไหลเข้าเวียนดี ช่วงนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม และมียอดขายแบบก้าวกระโดด ระวังอย่าทุ่มสุดตัว เพราะอาจจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ได้ ไม่ควรลงทุนในสิ่งที่ไม่รู้ และดูแลได้ไม่ดี นอกเหนือจากนี้จะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ มรดก บ้าน รถ ได้เงินจากต่างประเทศ ขอให้คุณขยันเข้าไว้ ยิ่งขยัน ยิ่งรวย 5. ชาวราศีพิจิก การเงินยังคงดี มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมจะได้รับความช่วยเหลือ ได้เงินจากสิ่งเก่าๆ ลองทักทาย หรือเยี่ยมเยือนลูกค้าเก่า คนคุยเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าๆ เขาจะกลับมาช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือเข้ามาอุดหนุนสินค้า หรือมีความเกี่ยวข้องทางด้านการงาน ทำให้ช่วงนี้จะมีเงินเข้ามามากจากบุคคลเก่าๆเหล่านี้ นอกเหนือจากนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ ทรัพย์สินต่างๆจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ